ตอนที่15นึกกลับหวนคืน ตระกูลเจตเดชา 3:15 น.ร่างสูงพรมนิ้วลงบนโต๊ะ ใจจดจ่อรอการปรากฏตัวของชายคนหนึ่งมานานนับชั่วโมง แต่กลับไม่มีวี่แววของบุคคลนั้นโผล่มาแม้แต่เงา ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงรถที่ไม่คุ้นหู ตามด้วยเสียงเอะอะโวยวายของบอดี้การ์ดด้านนอก เมื่อนั้นจึงเผยให้เห็นหางตาชี้ขึ้น และใบหน้าหล่อเหลาเปื้อนรอยยิ้มแสนเจ้าเล่ห์ เมธเมธีที่เข้ามาใหม่ กวาดสายตาหาชายคนที่ตั้งใจจะมาช่วย แต่กลับเห็นเพียงแผ่นหลังของเจ้าตัวปัญหาอย่างเตชิน ไม่รอช้า เขาเดินตรงเข้าไปดึงไหล่ของอีกฝ่าย โดยหวังจะมอบหมัดเป็นของขวัญ ไอ้เหี้ยเต แต่ดูเหมือนว่าร่างกายของเขาจะมาถึงขีดจำกัดแล้ว ชายตรงหน้าเบี่ยงตัวหลบหมัดได้อย่างง่ายดาย ก่อนจะใช้มือรับร่างของเขาที่เป็นลมหมดสติไปในเวลาต่อมาไว้ เม เม รอยยิ้มก่อนหน้าหายไปทันตาเห็น เมื่อพบว่าทั่วทั้งร่างกายของคนในอ้อมแขนเต็มไปด้วยรอยเลือดและรอยฟกช้ำ ใคร เขาตะโกนเรียกหาบอดี้การ์ด ไม่นานนักเจ้าตัวก็วิ่งเข้ามา รอรับคำสั่งอยู่ตรงหน้า ตามหมอไปที่ห้องกู แล้วไปหามาว่าใครเป็นคนทำให้เมย์อยู่ในสภาพนี้ ครับ ผมสัมผัสได้ถึงความปวดร้าวทั่วทั้งตัว มันมากกว่าตอนที่ผมถูกไอเตซ้อมก่อนหน้านี้เสียอีก แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รู้สึกเจ็บที่หัวแล้ว และเมื่อลืมตาขึ้นก็พบว่าตนเองนอนอยู่ในห้องที่ไม่คุ้นเคยเลยสักนิด ผ้าม่านผืนหนารอบห้องทำให้ไม่มีแสงแดดเล็ดลอดเข้ามา ส่วนแสงสว่างสีม่วงสบายตาที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ ก็มาจากหลอดไฟบนเพดาน กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ผมไม่อยากจะพูดประโยคยอดฮิตคำนี้ออกมาเลย แต่เมื่อยันตัวลุกขึ้นนั่ง ด้วยความยากลำบาก ก็พอดีกันกับประตูห้องที่ถูกเปิดเข้ามาอย่างกระทันหัน ตื่นแล้วเหรอ ไอ้เตเดินเข้ามาด้วยสภาพเลือดท่วมตัว แต่มันกลับถามผมด้วยใบหน้าและน้ำเสียงเรียบเฉย พอมองดูอีกที เลือดนั่นเป็นรอยที่กระเด็นมาโดนเสียมากกว่า เพราะทั้งเนื้อทั้งตัวของมันไม่มีรอยแผลอะไรเลย แต่ถ้าจะเปื้อนขนาดนี้นะ ทั้งเสื้อผ้าบนหน้าก็มีรอยกระเซ็นเป็นจุดเล็กๆด้วย มันไปล้มวัวที่ไหนมาวะ มึงเข้ามาทำไม ไม่สิ ผมจำได้แล้ว เมื่อคืนผมบึ่งรถเพื่อมาตันหน้ามันนี่หว่า แล้วภาพก็ตัดไปเลย อย่าบอกนะว่าผมอยู่ในบ้านมัน มึงทำอะไรกู เวเนยไอ้เมนะไอ้เม เป็นลมหมดสติที่ไหนไม่ว่า แต่กลับที่บ้านศัตรูเนี่ยนะ แถมท่อนบนผมยังล่อนจ้อนอยู่แบบนี้อีก ผมไม่พร้อมเปิดดูใต้ร่มผ้าเลย แม่งเอ้ย ประสาท มันพูดแค่นั้นก่อนจะเดินหายเข้าไปด้านใน Fuck มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย แล้วเพร์ลอยู่ไหน ถ้าที่นี่คือห้องนอนของไอเต แสดงว่าเพร์ลไม่ได้ถูกกักขัง หรือกระทำชำเราสินะ โอ้ย โล่งอกไปที ประตู เพื่อเป็นการพิสูจน์ข้อสันนิษฐานของผม ผมรีบลุกไปยังประตูที่ไอเตเข้ามาเมื่อกี้ โดยลืมนึกถึงความเจ็บปวดไปจนหมดสิ้น พยายามทำวิถีทาง ดึงผลัก งัด แงะ เพื่อจะให้มันเปิด แต่ก็ไม่สามารถเปิดได้ เดินหากลไกรรอบห้อง รื้อค้นทุกระเบียบนิ้ว แต่ก็ไม่เจออะไรเลย ตรงตามในนิยายเป๊ะ ห้องนี่แหละ คือห้องที่เพร์ลถูกขังเอาไว้ และไม่ว่าจะหาทางหนียังไง ก็ไม่สามารถออกไปจากห้องนี้ได้เลย <laughs> แบบนี้ก็แสดงว่าผมทำสำเร็จ เนื้อเรื่องได้เปลี่ยนไปแล้ว เพร์ลคงจะกลับไปนอนร่วมชายคากับพระรองผู้แสนดีอย่างไอ้เพทายแล้วสินะ <laughs> ผมหัวเราะเฉลิมฉลองความสำเร็จให้กับตนเองอย่างภาคภูมิ ก่อนที่จะมีมารผจญอย่างไอ้เตเดินออกมาภายใต้เสื้อคลุมอาบน้ำที่ถูกมัดไว้แค่หลวมๆ ผีเข้าเหรอ เมื่อความกังวลเรื่องของเพร์ลหายไป ความเจ็บปวดปางตายก็เข้ามาแทนที่ ผมลืมไปเลยว่าผมอยู่ในห้องของไอเต และที่สำคัญตอนเนี้ยเจ้าของห้องก็ยืนหัวโด่อยู่ห่างออกไปไม่กี่ก้าว ผมเตรียมจะร้องแสดงถึงอาการที่เกิดจากรอยมากมายบนตัว แต่ก็ต้องกัดฟันกลั้นเอาไว้ เมื่อนึกขึ้นได้ว่าที่นี่ไม่ใช่ห้องของตนเอง เจ็บตรงไหน มึงอย่าเข้ามา ผมหงายมือไปด้านหน้า ขาถอยหลังอัตโนมัติ เมื่อเห็นว่าไอ้เตมันก้าวเข้ามาใกล้ แซงทำท่าทางเป็นห่วง กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าตั้งแต่นี้ไป กูจะไม่เล่นตามบทเดิมที่เป็นคนหัวร้อนไร้สมอง กูมีหนี้ และมึงก็ต้องเลิกกับเพร์ล ผมใช้นิ้วชี้ที่ขมับตนเอง ทำหน้ากวนประสาท และแล้วไอ้เตก็เลิกแกล้งตีหน้าสงสาร กลับมาดึงหน้าเหมือนเดิม <laughs> ผมว่าแล้ว คนอย่างมันเนี่ยนะ จะห่วงใยใครเขาเป็นจริงๆ ผมหลุดเสียงออกมาจากลำคออย่างห้ามไม่ได้ เมื่อจู่ๆมันก็เดินเข้ามาใช้วงแขนเกี่ยวผมกระแทกลงกับเตียงที่อยู่ด้านหลัง ก่อนที่มันจะขึ้นมานั่งทับบนตัวผมอีกที มึงคิดอะไรกับเพร์ล เมธเมธีออกแรงต่อยไปยังแก้มซ้ายของอีกฝ่ายจนหน้าหัน เขานิ่งค้างไปพักหนึ่งก่อนจะหันกลับมาพร้อมใช้นิ้วโป้งปาดคราบเลือดตรงมุมปากของตนเอง เพร์ลควรได้อยู่กับคนดีๆมากกว่าโรคจิตแบบมึง โรคจิต อ้อ มันทำหน้าสงสัยก่อนจะยิ้มเยาะแล้วเอื้อมมือไปหยิบของในลิ้นชักด้านข้าง สิ่งที่ว่านั่นก็คือกุญแจมือ มันชูให้ผมดู มึงจะทำอะไร ไอ้เหี้ยเตปล่อยกู กูบอกให้ปล่อย ผมใช้แรงที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด ขัดขืนเมื่อเห็นว่ามันพยายามจะใช้กุญแจมือนั่นกับผม แต่ดูเหมือนผมในตอนนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันเลย มันใช้กุญแจมือล็อกแขนผมทั้งสองข้างไว้กับหัวเตียงได้อย่างง่ายดาย ที่ว่าโรคจิต ใช่แบบนี้หรือเปล่า แสดงว่า มึงก็ชอบงั้นสิ มันกดเสียงนุ่มต่ำ ใช้หลังมือลูบแก้มผมแผ่วเบา ก่อนสัมผัสอ่อนโยนจะเปลี่ยนเป็นการออกแรงบีบง้างแก้มให้ผมปริปากพูดตอบ ฮะ เห็นไหม ว่าแล้วไม่มีผิด ว่าแท้ที่จริงไอ้เตมันเลวแค่ไหน โชคดีที่เพร์ลคงแค่เอาของมาส่งแล้วก็กลับไป กูจะปล่อยเพร์ลไปก็ได้นะ แต่คงต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม ไม่พูดเปล่า มันยังใช้สายตาแทะโลมมองผมตั้งแต่หัวไล่ลงไปถึงอก ก่อนจะโน้มหน้าเข้ามาใกล้ มึง ก็มาเป็นของกูแทนซะสิ มันกระซิบข้างหูผมด้วยน้ำเสียงยียวน กวนประสาท ทำผมเลือดขึ้นหน้าอีกครั้ง ผมดิ้น พยายามจะเอาไหล่กระแทกหน้ามันอีกสักที แต่ติดตรงกุญแจมือ ล็อกผมไว้เป็นอุปสรรค ไอ้เตยกมุมปากขึ้นอย่างพอใจ ก่อนจะเดินออกจากห้องไป แล้วทิ้งให้ผมคำรามขู่ฆ่ามันอยู่ที่เดิม
Inside Special Part เตชิน ใช้เวลาเพียง2 ชั่วโมงหน่อยๆ กลุ่มคนทั้ง10ก็ถูกจับมัดรอคำพิพากษาอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของบ้าน พวกเขาถูกเหล่าบอดี้การ์ดในชุดสูทพร้อมตราประจำตระกูลเจตเดชารุมกระทืบอาการสาหัสไม่แพ้ไปกว่าคนที่เพิ่งสลบไป พี่ ผมผิดไปแล้ว ผมจะไม่ทำอีกแล้ว ปล่อยผมไปเถอะ ชายคนหนึ่งตะเกียกตะกายใช้มือจับข้อเท้าบอดี้การ์ดหนุ่มที่ยืนดูอยู่มุมห้อง เขาดูเหมือนคนที่มีอำนาจสูงสุดภายในนี้ เพราะเพียงแค่ยืนมองอยู่เฉยๆก็เท่านั้น ไม่มีคำตอบใดๆออกจากปากบอดี้การ์ดหนุ่มคนนั้น เขาเพียงยกมือขึ้นขยับแว่น และใช้เท้าถีบร่างคนบนพื้นให้กลับไปที่เดิม ให้ช่วยเหรอ น่าขำ แม้แต่ชีวิตเขาเองยังจะรักษาไว้ได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เราจะให้เขาช่วยใครได้ เสียงโลหะกระทบกับอะไรบางอย่างดังขึ้นเป็นจังหวะ พร้อมกับร่างของใครบางคนที่ก้าวลงบันไดมา กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งผสมกับกลิ่นฝุ่นและความอับชื้นของคุกใต้ดิน ทำให้จิตใจของเขาสงบลงนิดหน่อย เขาได้ดูคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิด ทำให้รู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าเป็นที่เรียบร้อย คุณเตชิน เมื่อหันมาเจอไอ้ไข่เรียกผมเป็นสัญญาณให้คนอื่นหยุดก่อนมันจะก้มหัวให้ผมหนึ่งครั้ง มึงอยู่ก่อน ส่วนคนอื่นกลับไปทำหน้าที่ของตนเองเถอะ ผมยิ้มบาง พูดกับไอ้ไข่ก่อนจะหันไปบอกลูกน้องที่เหลือ พวกเขาก้มหน้ารับคำแล้วแยกย้ายกันออกไป ทำไมทำหน้าแบบนั้น ผมมองไอ้ไข่ที่ยืนกุมเป้ามองต่ำไม่ยอมสบตา มันเงยหน้าขึ้นมองผมหวั่นๆ ไม่เอาน่า มึงทำได้ดีแล้ว ร่างสูงไม่ได้ให้ความสนใจต่อกลุ่มคนที่นอนอยู่บนพื้น เขาผ่านไปหาบอดี้การ์ดคนสนิทก่อนจะใช้มือวางบนไหล่ของคนตรงหน้าเพื่อปลอบใจ ถึงอย่างไรก็ตาม การกระทำนั้นไม่ได้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกดีขึ้นเลย เขาย่อมรู้ดีว่ารอยยิ้มบนใบหน้าของผู้เป็นนายตอนนี้น่ากลัวเสียยิ่งกว่าความโกรธของเขาเสียอีก น่าเสียดาย กระสุนหมดแล้ว สส AUDIO สวัสดีค่ะ สสเอาตอนที่ 15.5 Insight Part 1 มาให้ทุกคนฟังเป็นน้ำจิ้มนะคะ ฉากที่อ่านไปเมื่อครู่เนี่ยเป็นเพียงฉากเริ่มต้นของมหากาพย์คุกใต้ดินที่เตชินเป็นคนก่อ แล้วก็มีการตัดเนื้อหาบางส่วนที่เป็นส่วนบรรยายออกไปค่ะ สำหรับใครที่อยากรู้เนื้อหาเต็มๆของตอนนี้นะคะ สามารถตามไปอ่านได้ที่แอป Dak-D หรือว่าจะเป็นแอป ReadAWrite ก็ได้ค่ะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนนิยายเรื่องนี้นักเขียนแล้วก็นักพากย์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ